ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ท่านกำลังอยู่ในพิธีมงคลสมรสผู้บ่าวเจ้าชู้กับคุณหนูหน้าเหมือน เอานะ เอานะ เอานะ
โธ่เอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ ไอเราก็รอรอรอซะจนอ่อนใจ อะโดเอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ ปล่อยเราให้รอรอซะจนน้ำตาตกใน
อันน้องเศร้าลักแพ้กับแพ้ลักยกถ้าเขายังลอยผมถอยผมลบอายามาแรงว่าพี่บาซบโอ้ยน้องเศร้าพี่เบ้าแค่เมาประชดแต่พี่เป็นคนที่เธอไม่ซบไปรักเขาแล้วไม่รักกับผมโอ้ยโถเอ้ย
ไหนบอกจะมาหาไงคะ โธ่เอ้ยอ่านไลน์แล้วไม่ตอบเลยนะ โธ่เอ้ยสุดแบบเนี้ยไม่มารักละค่ะ โธ่เอ้ยเม็ดเยอะเล่นตัวแม่ฟัดเลยนะเลยนะเลยนะ
รอฉันรอเธออยู่ก็ไม่รู้ทำไมไม่มาทำอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะถ้านานไปกว่านี้มันก็คงท้อใจละรีบรีบเอางี้ก็ว่ามาดิทำตีมือเล่นตัวมันก็ไม่ไหวปะโถไอ้โถไอ้ถอนหายใจมาเป็นพันครั้งแล้วเนี่ยโอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ ไอเราก็รอรอรอซะจนอ่อนใจ อะโดเอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ ปล่อยเราให้รอรอซะจนน้ำตาตกไหล You really love me, just tell me baby, you make me crazy. เสียเวลาไม่อยากจะค้างคาคอยแต่คำถามภายในใจก็เหนื่อยล้า I don't wanna to talk about it ถ้าเธอยังไม่ชัดเจนก็พร้อมจะ leave it แต่ฉันนี่ก็หาแฟนไม่ได้มาหามิตรโอ้โหเธอเจ็บจริงและ holy shit.
เพียงเธอนะครับมาลินหนึ่งจอเพียงหนึ่งจอเพียงหนึ่งจอแบดบอยยังต้องไม่ดูกระจอกดูกระจอกดูกระจอกชอบที่จนเธอเราพูดไม่ออกพูดไม่ถูกเลยพูดไม่ทอกอ่ะแต่แล้วก็มากินน้ำได้ซอกน้ำได้ซอกน้ำได้ซอก
No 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 รอตั้งนานอย่าให้มีโมโห All the day bad boys กัน no bo bo Party all night live my life YOLO ติดนู้นติดนี้ติดนั่นติดทั้งมันติดทั้งเผือกติดทั้งเงือกติดทั้งฟันติดวันนั้นติดวันนู้นติดวันนี้ติดวันคู่ติดวันขี้หกพี่ขออ้างขนาดแล้วมันจะมานัดกูทำไม
รอฉันรอเธออยู่ก็ไม่รู้ทำไมไม่มา ทำอย่างเงี้ยไม่ดีนะคะถ้านานไปกว่านี้มันก็คงท้อใจละรีบรีบเอางี้ก็ว่ามาดิทำตีมือเล่นตัวมันก็ไม่ไหวปะโถไอ้โถไอ้ถอนหายใจมาเป็นพันครั้งแล้วเนี่ย โอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ ไอเราก็รอรอรอเธอจนอ่อนใจ อะโดเอ้ยไหนบอกให้แม่มาขอ ปล่อยเราให้รอรอเธอจนน้ำตาตกไหล